เนี่ยมีเตรียมไว้แล้วแบบดีมากนะครับอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าลิฟต์กลางแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครแบกของไม่ไหวของเยอะมากมาเต็มที่ครับเพราะว่าเราทีม Security ครับมาพร้อมที่จะคอยดูแลความปลอดภัยแล้วก็ความสนุกให้กับเหล่าเซนเซแล้วก็เหล่านักเรียนทุกๆคนตลอดทั้งงานนี้และอย่างที่บอกกันไปนะงานของเราเนี่ยตลอดทั้งวันนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเวลาสามสิบนาทีเที่ยงสามสิบนี้จะเจออย่างแน่นอนนะครับ Executive Producer แล้วก็ Director ของเกม Blue Archive บินตรงจากเกาหลีครับมาให้กับทุกท่านเนี่ยได้มาพูดคุยกันแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะ
มีมีเวลาที่บ้านในอะไรนะ
หลังจากนั้นนะครับในเวลา สิบสาม
twenty
ไม่ใช่สิบสามสิบห้านาฬิกาตรงครับ
เอ่อ twenty gate armor piercing
บ่ายสามโมงตรงนะฮะก็จะมาเจอกันนะครับกับทอล์กโชว์นะจากทางบ้านงากามานั่นเองชั่วโมงชั่วโมงกันอยู่แล้วชมไลฟ์รอบนี้เราจะได้มาชมสดๆกันที่หน้างานกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นครับก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษบนเวทีของเราก่อนที่จะปิดท้ายงานของเราในวันนี้บอกเลยครับว่าจัดกันเต็มๆสำหรับเหล่าเซนเซทุกท่านเลยครับรวมไปถึงงานของเราในวันนี้นะครับสามารถใช้บริการรถไฟของเราได้นะครับเมื่อเข้างานมาอยู่บนกระบวนการสองหมื่นเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมกันตามเดี๋ยวเรามาเป็นเที่ยงสามสิบมาร่วมฟังกันเจอกัน มาฮะ ไปกันที่ข้อแรกเลยดีกว่าเพราะว่าบอกเลยว่าอย่างทางฝั่งของคุณคิมเองนี่ก็คือเคยมาก่อนหน้านี้ก็คือที่งาน Thailand Game Show นะครับผมแล้วก็ทางคุณลีเนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นการมาครั้งแรกที่ได้มาเจอกับเหล่าบรรดาเซนเซชาวไทยนะฮะอยากทราบนะครับว่าในฝั่งของทางคุณคิมเองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้กลับมาที่เมืองไทยครั้งหนึ่งแล้วก็เห็นว่าตอนนี้เหล่าบรรดาเซนเซชาวไทยของเรานี่มีการเจริญเติบโตกันมากขึ้นนะครับผม
혹시รู้สึกว่าแบบรับรู้ได้ถึงความร้อนแรงของเซนเซของประเทศไทยมากมากเลยค่ะ
오늘 또 이렇게 그 넓은 행사장인데도 많은 선생님들이 이제
โอเคนะครับตะกี้นี้ทางฝั่งของคุณคิมบอกนะฮะว่ามาแล้วรู้สึกได้เลยว่าเซนเซชาวไทยของเราเนี่ยแสดงความเร่าร้อนมาอยู่ตลอดเวลาขอแสดงความเร่าร้อนกันอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะพร้อมกันเอาหนึ่งสองสามโอเคน่ารักกันมากเลยนะครับแล้วทางฝั่งของคุณลีบ้างดีกว่าครับมาเมืองไทยครั้งแรกรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
어, 디렉터님 먼저 태국에 처음에 오게 되어서 어떻게 그 어떤신지 소감을 부탁드리겠습니다.
아, 예, 저는 태국에 처음 와가지고 이렇게 블루 아카이브를
ตอนเดินทางมาที่ประเทศไทยก็รู้สึกว่ากังวลว่าเอ๊ะจะมีใครชอบเกมของเราบ้างนะ แต่พอมาถึงแล้วได้พบแบบเซนเซจำนวนมากขนาดนี้ก็รู้สึกแบบอยากกลับไปประเทศเกาหลีแล้วแบบมุ่งมั่นพัฒนาเกมให้เต็มที่เลยค่ะ ค่ะสำหรับ Director ดีนะคะ ก็อยากไปสำนักงานของหน่วยรับจ้างสารพัด หกสิบแปด ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่า
นักเรียนคนโปรดของเขาคือน้องมุสกิค่ะ
<laughs> ใครเมนมุสกิบ้างชูมือหน่อย โอ้มาแล้วฮะใครอยากจะไปบ้างไหมฮะหน่วยรับจ้างสารพัด ใครอยากมาเยี่ยมสำนักงานบ้าง โอเค
บอกว่าถ้าเอ่อเข้าไปในโลกของ Blue Archive ก็คงจะได้พบกับนักเรียนหลาย ๆ คนรวมถึงทางทีมของเกมาเทรียด้วยนะคะ
ครับ
아 <laughs> 그리고 또 많은 선생님들을 또 만날 수 있을 것 같습니다. Blue Archive 세계 안에서는.
แล้วก็น่าจะได้เจอกับเซนเซหลาย ๆ ท่านด้วย
바로 그곳이 오늘 여기라고 생각합니다. 그래서 여기가 사실은 Blue Archive 세계를 가장 체험할 수 있는 곳이 아닐까 오늘.
และคิดว่าโลกของ Blue Archive ถ้าเอ่อก็คือสถานที่แห่งนี้ค่ะในวันนี้ก็คือโลกของ Blue Archive ของเราที่เราได้มาเจอกับทุกๆ คนในวันนี้ค่ะ ก็อยากให้เซนเซทุกๆท่านนะคะ ได้รับพลังงานดีๆ กลับไปในโลกจากโลกของ Blue Archive ในวันนี้ค่ะ
โอเคนะครับ เพราะว่า ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ภายในเกม ไม่จำเป็นต้องอยู่ในจอของเราก็ได้นะครับ แค่พวกเรารวมตัวอยู่ตรงนี้ แค่นี้นี่ก็คือโลกของ Blue Archive แล้วนั่นเองนะครับ ผมอยากรู้ฮะว่าระหว่างตอนที่ทำการ develop เกม ทั้งคู่นะครับ ทั้งสองท่านเนี่ยได้ประสบการณ์หรือว่าแนวคิดจากเกมหรือว่าจากผู้เล่นอะไรบ้างไหมฮะแบบอาจจะเป็นฮาฮาหรือว่าแปลกใหม่ที่ไม่ค่อยเจอที่ไหน โดยเฉพาะไม่ค่อยเจอที่ไหน มาก่อน
ทางคุณคิมคิดว่าปกติถึงทางทีมผู้พัฒนาค่ะจะเป็นผู้อัปเดตเนื้อหาของเกม แต่ส่วนโดยส่วนตัวของเขาคิดว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็มาจากเซนเซค่ะ แล้วก็เขาก็ชอบเกี่ยวกับมีมที่เห็นใน community แล้วก็พวกผลงานทาง
อืม
fan art แล้วก็ fan fiction ของทางคอมมูด้วยค่ะ ค่ะเมื่อเมื่อตอนก่อนเริ่มงานนะคะ เขาก็ได้ออกไปเดินดูบูธ circle ต่างๆ มาแล้วเขาก็รู้สึกว่ามีผลงานต่างๆ เกี่ยวกับ fan art ที่สวยสวยงามเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่า ทุกคนรู้จักเกม Blue Archive ทำให้เขารู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
โอ้
เฉพาะร้านแพนเค้กเมื่อสักครู่ค่ะเมื่อกี้เดินผ่านไปมารู้สึกว่าเขาทำได้สวยมากจนแบบ จะกินให้หมดก็น่าเสียดายเลยค่ะ
ครับ
และเมื่อสักครู่ค่ะได้รับแพนเค้กรูปร่างแพนน้องแพนจังเมื่อที่เหมือนในเกมมากๆเลยก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ส่งแพนจังมาให้
อืม ครับ แปลว่าทางฝั่งของทางคุณคิมเองนี่ก็คือดู fan art ดูตาม community เกือบหมดเลยอย่างนั้นเหรอฮะเนี่ย
เขาก็ชอบดูเป็นปกตินะคะ เพราะว่าแบบส่วนโดยส่วนตัวเขาก็ชอบอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อกี้ได้เดินไปดูบูธต่างๆ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ายังยังไม่เต็มอิ่ม
อ่า
ได้ทักทายกับทาง Circle บ้าง แต่ก็ว่ายังไม่ได้ยังไม่ครบทุกบูธอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เห็นมีทาง fan art มีทางบูธดีๆเยอะเลยเงี้ยก็อยากไปดูอีก
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะคอสเพลย์ของเซนเซชาวไทยนะคะ รู้สึกประทับใจมากๆ รู้สึกว่าแบบแต่งได้เหมือนแต่งได้สวยแต่งได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เซนเซที่มาในงานนะคะ หวังว่าจะได้ถ่ายรูปกับทางคอสเพลย์ของชาวไทย ไปเยอะๆเลยนะคะ
ครับ เอาละครับ ทุกคนครับ คุณคิมเขาบอกแล้วนะครับ เขาตามหมดทุกอย่างนะฮะ จะทำอะไรไปเนี่ย ดูดีๆนะ มีเมิมที่แชร์มาเนี่ย ไอ้โอ้โหทั้งหลายเนี่ยเขารู้นะ เขารู้นะ ไอ้หน้าร้องห้องร้องไห้เนี่ย หยุดเลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่เขาก็แซวเล่นแหละ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เล่นกันมา พวกแกหยุด <laughs> มีนะฮะ เอาหน้าร้องไห้มานะครับ แล้วทางฝั่งของทางคุณลีบ้างดีกว่าครับผมกับทาง community ฮะยังไงบ้าง
디렉터님은 ทางของทางคุณลีก็คล้ายๆกับคุณคิวค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องมีมมากกว่า เพราะว่าในฐานะของทางผู้พัฒนา เขาก็จะเป็นผู้วาง character หรือว่าคิดบทสนทนาของตัวละครจริงๆ แต่ทางทาง director ลีอ่ะจะบอกว่าเขารู้สึกว่าการที่จะทำให้เหล่านักเรียนนะคะมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ หรือว่ามีเอกลักษณ์และเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ สิ่งเอ่อเป็นสิ่งที่เซนเซเป็นผู้ทำให้เกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นนะคะ
ครับ
การที่ได้เห็นนักเรียนที่ทางทีมผู้พัฒนาสร้างขึ้นมาได้รับความรักมากมายจากเซนเซแบบนี้ค่ะ เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังให้กับทางทีมผู้พัฒนามากๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณเสมอๆเลยค่ะ
เป็นความรักที่พวกเรามอบให้กับ Blue Archive นั่นเองนะครับ พวกแกจะหลุดขำอะไร <laughs> นะฮะก็ถือถือว่าเป็นเป็นเหมือนกับความรักที่เรามอบให้กับเกมที่เรารักนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่ทางฝั่งของคุณคิมแล้วก็คุณลีบอกมานะฮะเขาจับตามองพวกเราอยู่นะครับ เขาจับตามองพวกเราอยู่นะฮะทำอะไรไปเนี่ยระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะ <laughs> อ่ะโอเค มาที่ข้อดีกันบ้างดีกว่าครับผม แล้วอยากทราบว่าทั้งสองท่านในปกติมีงานอดิเรกแบบสะสมอะไรยังไงบ้างไหมถ้าเกิดว่าจะป้ายยาพวกเราสักอย่างหนึ่งเนี่ย อยากจะป้ายยาอะไรยังไงบ้างไหมครับผม
ค่ะทางคุณลีก็บอกว่าเขาทราบดีว่าทั้งในประเทศไทยและประเทศอื่นๆ หรือทุกภูมิภาคที่ที่เปิดให้บริการ Blue Archive ค่ะ ก็มีการวางขายสินค้าต่างๆ หรือว่า collab ต่างๆ เยอะมาก ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากซื้อทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อทั้งหมดก็อาจจะแบบลำบากกระเป๋าสตางค์สักนิดนึง
네.
ค่ะก็บอกว่าทราบว่าที่ประเทศไทยตอนนี้กำลังมี collab ของคิวบอยอยู่นะคะ แล้วก็จากที่เห็นดีไซน์ของเสื้อค่ะ เสื้อทุกตัวน่ารักมากๆ อยากซื้อกลับทุกๆตัวเลย โดยเฉพาะตัวที่ใส่อยู่ลายนี้ถูกใจที่สุดเลยค่ะ
그리고 어, 저지도 너무 예뻐 보였고요.
ค่ะทางคุณคิมก็อยากซื้อเสื้อคิวของทางคิวบอยกลับไปเหมือนกันค่ะ เนื่องจากแบบมีทั้งทางของชมรมเอ่อทางของ
ชมรมพัฒนาเกม
ใช่ชมรมพัฒนาเกมแล้วก็ทาง
아이랜드.
ไฮแลนเดอร์มี
ไฮแลนเดอร์แล้วก็น้องชูการ์รัชด้วยค่ะบอกว่าถูกใจมากๆค่ะ
ใช่ครับ อืมนะครับผมไปไปที่ข้อสุดท้ายกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมส่วนของตัว Blue Archive เองเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าในด้านในตัวเกมด้านในเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมต่างๆ มากมาย เราก็จะเห็นวัฒนธรรมต่างๆ ที่มันถูกสอดแทรกเข้ามา โดยเฉพาะฝั่งของทางญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของอาหารหรือว่าเรื่องของการละเล่นหรืออะไรใด ๆ เป็นไปได้ไหมครับที่วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรที่เป็นไทยๆอยู่ในนั้นบ้าง
ค่ะ ทางเมื่อเมื่อสักครู่ค่ะเกี่ยวกับแผ่นแพนเค้กแพนจังเมื่อสักครู่ที่ได้รับมาพอเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าทางชมรมชิมอาหารได้มาเห็นอาหารชนิดนี้จะรู้สึกยังไงนะคิดว่าน่าจะชอบของอาหารไทยๆบ้างเหมือนกันฝีมือคนไทย
ครับ ครับเผื่อถ้าเกิดว่าในเกมรอบหน้าอีเวนต์มาแพนเค้กมีลายหน้าสักคนหนึ่งให้รู้นะฮะว่ามาจากที่นี่
ค่ะนอกจากแพนเค้กแล้วโดยส่วนตัวค่ะคุณคิมเขาจะชอบทานต้มยำกุ้งแล้วก็พวกผัดไทยมากๆเขาก็เลยอยากรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าแนะนำอาหารสองอาหารไทยสองชนิดนี้ให้ทางสมาชิกชมรมชิมอาหารหรือชมรมโภชนาการได้รู้จักอะค่ะหรือว่าเอาไปใส่ในเนื้อเรื่องก็น่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเด็กๆนักเรียนของเราเหมือนกันค่ะแล้วก็เซนเซก็อาจจะชอบด้วย
ชมรมกินแซ่บอิสราเอลนะฮะ
ของทาง Director Lee นะคะก็จะเป็นเน้นไปทางอยากเพิ่มเป็นชมรมมวยไทยแทนค่ะเพราะอยากให้นักเรียนของเราได้ลองแบบลองสร้างชมรมศิลปะการต่อสู้ที่จริงจังที่มุ่งมั่นฝึกฝนจิตใจแล้วก็ร่างกายไปพร้อมๆกันค่ะ นอกจากกินแซ่บแล้วก็ร่างกายต้องแข็งแกร่งด้วย
รอดูในอีเวนต์ในเกมได้นะฮะอาจจะมีสักรอบหนึ่งที่จะมีหรือเปล่ารวมกีฬาหรือรวมเทศกาลอาหารนานาชาติ น่าจะชัดเจนมากที่สุดนะครับผม ช่วยดูหน่อย ช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อย มีใครเป็นอะไรยังไงบ้างชูชูชูสูงสูงชูสูงสูง ไอ้นั่นนี่กำลังโหลดอยู่เลย แซวเล่นนะแซวเล่นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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  อ่า ชิโรโกะลุงโฮนะฮะมิกะนะครับ มาฮะโอ้โห แต่ละคน อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะอย่าเพิ่งลุกไปไหนเดี๋ยวจะมีถ่ายรูปรวมกันอีกครั้งหนึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมถ่ายรูปกันนะครับ นี่ไม่แปะดิ เจเจปลาทอง ส่งแล้ว นี่มัน double counter ดีว่ะ เอาถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปกันนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะขอเป็น อีกภาพหนึ่งเดี๋ยวขออีกภาพหนึ่งเป็นกูฟี่ร่วมกันอ่ะตอนนี้ใครมีอะไรชูสูงสูง เดี๋ยวเป็นวิดีโอนะวิดีโออ่ะทุกคนหนึ่งสองสามเฮ้ เอาอีกทีเอาอีกทีอีกที กับตั้งแต่นั้นตะโกนเขาบัวใครแล้วกันสามสองหนึ่ง
สนใจเพิ่มอีกร้อยหนึ่งเอาถามอันนี้ไปด้วยไหม
เพิ่มอีกร้อยหนึ่งได้ผ่านเป็นเป็นไดโอรามาใหญ่เลย
คุณก็ไม่รู้เหรอ คุณก็บอกอยู่มีคนถ่ายรูป
โอเค ได้มั้ง
อืมก็เท่เลย
อย่าทำปืนนะคะ
ครูไม่ได้บอกว่าครูเพราะว่าผมไม่อยากให้นักเรียนเรียกว่าครูเรียกว่าครู